กราบสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่ใน Sneak Peek หรือ trailer ของหรืออัปเดตใหม่ของ Anime Vanguards หรือเกมคุยอะไรก็ตามนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเป็น trailer ของ Anime Vanguards นะครับเป็น อัปเดต สี่จุดศูนย์ ของ Bleach มาดูไปพร้อมกันนะครับ โดยสิ่งที่อัปเดตมานี้มันไม่ใช่มีแค่ Bleach อย่างเดียวนะ ผมก็ไปดูมาแล้วนิดนึงนิดนึง โอเคนะ ผมก็ไปดูล่วงหน้ามาแล้วนิดนึง แล้วผมไปพาไปดูเลย เดี๋ยวลดลดเสียง โอเคลดเสียงละ อันนี้เป็น อืม อัปเดตใหญ่พอตัว ไม่ได้มีแค่ตัวจากเรื่อง Bleach ด้วยนะ นี่มันจะเปิดภาพมาที่เซเลเทนะครับ แต่เสาเสานี่คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นมินิเกมอีกมีซีเสา ห้าดิมี โอ้โห มีหลายเสาเลยเว้ย อุ้ย ไอเซนนี่ว่า ภาพมันไม่ค่อยชัด อืม ไม่ภาพมันไม่ค่อยชัด ก็ชัดแล้วนี่ว่านี่เฮียเดี๋ยวกูไม่ดู อันนี้จะเป็นไอ skill ของไอเซนนะครับ อันนี้เป็นคุโรฮิสกิ อันนี้น่าจะ full เอ โอ อี นะครับ เนี่ย เพราะว่ามันเรียกมังกรออกมาแล้วก็ทุ่มพื้น อันนี้มันจะทำเป็นวงกลมเพราะว่า คนเล่น Anime Vanguards น่าจะเบื่อ full เอ โอ อี แล้วแหละ แล้วก็ฮะแล้วเมื่อกี้คืออะไร เป็นเรียกแสงอะไรมา ดาบ นี่คือดาบ อ๋อ เสานี่ ไหนอะ ใช่เหรอ มันคืออะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ อูริวอะ เฮ้ย มันอูริวเลย ว่าใช่แล้วแหละ น่าจะเป็นอูริวอะ ถ้ายิงธนูเนี่ยใช่เลยแหละ โอเค เอ้ย นี่ปูยามะ เฮ้ย มันออกตลอดเลยวะ ตัวนี้แหละ อันนี้ปูยามะ แม่งมัน skill มันเลนโกคูเลย อันนี้น่าจะ full เอ โอ อี burn นะเนี่ย แถมตีไปแล้วบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ลบ cooldown อีก น่าจะเป็น passive มัน อันนี้ โอ้โห ยาวาชปะทะ ยามาโมโตะ ยูฮาบัต แล้วมันจะ pan กล้องไปที่ไหนต่อ อันนี้น่าเป็นอีก map หนึ่ง มันน่าจะมีบอสอีเวนต์ ไม่ก็ portal ไม่ก็อันนี้น่าจะเป็น story ใหม่ แต่ map มันใหญ่มากเลยนะ จีเค map ยังสวย map โคตรสวย อุ้ย เคมปาจิมาแล้ว skill แรกเป็นการฟัน น่าจะแบบคนนี้น่าจะเป็นกลวยนะ เนี่ย อ๋อเนี่ยน่ะที่ผมไปดูมาผมสงสัยเนี่ย เวลาเคมปาจิตีเสร็จปุ๊บ มันจะตีที่มันจะติด stun ห้าวิ แล้วมันจะทำการคำรามเพื่อ stun ศัตรู ผมคิดว่านะ เนี่ย มันจะคำรามเนี่ย เห็นไหมมันติด cooldown อยู่ แต่มันยังมี น่าจะเป็น passive ของมัน แล้วพอมันก็กลับมาตี อันนี้เป็นยูฮาบัต เฮ้ยอิจิโกะอิจิโกะล้างเท้าสัญญาบัตรวอนี่ว่า วิยังเทอ่ะอู้อยากได้ cosmetic ไหมวะ อันนี้มันบวกอะไรวะ วิถ้าเทสกาเทนโชสีม่วงวะ วิระยะไกลวะ อันนี้เป็นอุ้ยอ่านอนาคตว่ะ นี่ skill อันนี้น่าจะเป็น วงกลมนะ Circle เอ อี อันนี้โยรุอิจิ อุเอ้ยอุราฮิเมะมันเรียกว่าอะไรวะกูเรียกอุราฮิเมะก็ไม่ค่อยตามเนี่ย อืมน่าจะเป็นตัวฮิวนะครับดูดูจากอันนี้สัญลักษณ์ไม่ก็เงินมัน แต่เงินมันสีทองอ่ะ กูว่าน่าจะมันมีเกี่ยวกับเลือดหา livestock แน่เลย พวก livestock อ่ะผมว่าเกี่ยวแล้วก็ เฮ้ยอันนี้มันตัว femboy นี่มาไอ้เหี้ยตัวนี้มันยากเป็นผู้หญิงอ่ะอันนี้พลังมันคืออะไรเดี๋ยวผมก็ไม่รู้จำไม่ได้ละไม่ได้ค่อยดูอันนี้โอ้ย มันชื่ออะไรวะ เออลืมลืมแล้วอ่ะหัวหน้าหน่วยคนเก่าอ่ะ โอ้ย เฮ้ยบวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยโยริจิ ใช่ป่ะ เนี่ยโยรุจิแน่เลยเนี่ย coming soon แต่มันมีอีกนี่ นี่อันนี้คือแบบสิ่งที่ผมคืออยากได้อยากกูต้องได้อัปเดตเนี่ยตัวสองตัวเนี้ย รอดู เพลง อันนี้เป็นเดวิดกับลูซี่นะครับจาก Cyberpunk Edgerunners
But now you're gone and leaving nothing but a sign.
เพลงแม่ง skill แรกลูซี่จะเป็นการฟันไปด้านหน้านะครับ
Another
ใช้เอ่อ cyberware ฟัน
evening I'll be sitting reading in between
มึงเนสโกะหรือเปล่าเนี่ยกูว่าไม่น่าใช่ cyberware แล้วเนี่ย
your lines.
อุ้ยเอฟูเอลอีกแล้วแต่ skill สวยให้อภัย
Because I miss
อู้มาติเนสกู
you all the time.
อูซานเดวิสทานเทจัด
So get away, another way to
โอ้โหโห
you didn't
โอ้ วงมึงใหญ่แล้วเนี่ย
let yourself go. You know you didn't lose your self-control.
เทิร์น
There's no
เพลงแม่งได้ยินทีไรก็เศร้าทุกที อัปเดตนี้ นี่ก็เป็น teaser นะครับ New one gonna be upload I'm currently on action มีอะไรอีกมาวะ เตือนเตือนเตือน sub announcement นะคุยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ โอ้ยดูกัน ยังไม่เกี่ยว มีแค่นี้แหละมั้งไหนดูตรง sneak peek ดิ โลจิโกโกจิต้า cosmetic อ๋อ แค่เนี้ย เฮียนี่ไม่เกี่ยว คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ก็เตรียมตัวอัปเดตหน้าไว้นะ ก็หาตัวในอัปเดตนี้ให้พร้อมนะ แต่ผมว่าแหลกหน้าน่าจะใกล้หายแล้วแหละ ก็รีบๆหาไว้เด้อแหลกหน้าเนี่ย ก็เจอกันไอเวนนี่เรื่องกบซับด้วยสัตว์แม่งอย่าขี้ยกูขี้จะตัด โอเคปะ